สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ Boonbaramee98 Channel ใน EP นี้จะพาพี่ๆทุกท่านมา ชมพระ แท้นะครับ พระ สวยงามนะครับ ทั้งในด้านของพุทธคุณและพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นจากเกจิ นะครับ ที่ได้รับความนิยมในยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับในมือผมนี้นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มี รูปทรงที่สวยงามนะครับ หยดน้ำหยดเทียนนะครับ ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ ชื่อเหรียญชื่อรุ่นว่ารวยชนะมารนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นี้เองนะครับ ฉะนั้น ท่านใดที่เคยได้ยินชื่อแล้วก็อาจจะ ยังไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ผมจะพามา ชมนะครับ อยู่ในมือผมนี้เป็นหนึ่งเหรียญที่ได้มานะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับ ถ้าใครที่ชอบรูปทรงทรงหยดน้ำเนี่ยก็จะ น่าจะชอบนะครับ แล้วก็เหรียญนี้สร้างโดย นะครับ พิธีกรชื่อดังน่าจะเป็นคุณป๋องกพลทองพับนะครับ เป็นผู้สร้างนะผู้จัดสร้างนะครับ แล้วก็ สร้างเมื่อนะครับ ในปี 64 นี้เองนะครับเนี่ยน่าจะต้นปีเนาะนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไงครับนะครับ ในมือผมนี้นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากชุบเงินนะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากชุบเงิน ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ รูปจากรูปทรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบนะครับ นอกจากหลวงพ่อพัดแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพัดแล้วนะครับ ท่านนะครับที่ชื่นชอบยัง นะครับ ในเรื่องของข้างหลังนะครับ ด้านหน้าโอ้ดูนะครับส่องดูให้ดูชัดๆก่อนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านบน นะครับเป็นซุ้มนะครับ นี่นะครับรวยชนะมารนะครับ ซุ้มช่อสวยงามนะครับ นครสวรรค์เลขเหรียญนั้น199 รวมกัน 19 นะครับ เลขมงคลเลยนะครับ วัดห้วยด้วนตัวหนังสือชัดเจนนะครับ หน้ากากเป็นหน้ากากชุบเงินนะครับ เป็นงานหน้ากากนะครับ นี่จมูก 100% เลยนะครับ ของหลวงพ่อ สวยงามนะครับ ตรงใต้นะครับ รองด้วยช่อ กนกนะครับ นะครับ เป็นงานหน้ากากนะครับ ดูด้านข้างนะ เดี๋ยวนะครับกล้องก็ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยซูม นะครับ พอจะได้เนาะนะครับนี่ สวยงามนะครับ นี่ เหรียญใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะยังไม่มีเก๊นะ โอเคนะครับ นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะท่านใดที่ศรัทธาในหลวงพ่อพัดเองก็ น่าจะมีเก็บไว้แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับในความคิดของส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ที่ชอบเพราะว่าด้านหลังนะครับผมก็ ชอบแล้วก็บูชานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับดูงานพุทธศิลป์นะครับของงานท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวผมใช้คำว่าสวยงามมากๆนะครับดูครับความละเอียดนะ ครับซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเห็นงาน ละเอียดค่อนข้างน้อยนะครับแต่ดูครับดูความละเอียดของท้าวเวสนะครับเหมือนท่านนะครับ มีชีวิตจริงๆนะครับดูดินะครับดูแววตา ดูเขาโครงหน้านะครับแล้วก็ดูเสื้อดูความละเอียดนะครับของการพุทธศิลป์ของงานนี้นะครับ ดูลายกนกคมชัดนะครับเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยผมถึงบอกว่าผมชอบมากนะครับ นี่นะครับดูจากดูกำไลดูมือดู นะครับดูเสื้อนะครับของ นะครับเห็นไหมครับ นะครับนะรูปทรงนะครับไม่เหรียญไม่ใหญ่ ท่านสุภาพ พี่ๆผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถที่จะ เลี่ยมเข้ากรอบบูชาได้นะครับนี่คืองานของ ผู้สร้างก็คือคุณป๋องกพลทองพับนะครับคงรู้จักกันดีนะครับ เอาละครับใน EP นี้นะครับก็พาพี่ๆมาชมเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่สวยงามนะครับชื่อรุ่นว่า รวยชนะมารนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนนี่เองแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหรียญที่ออกในปีนี้นะเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมเกือบทุกเหรียญนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นไหนที่วัดสร้างนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นครบรอบ100 ปีของหลวงพ่อนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับแล้วฝากช่อง Boonbaramee98 Channel ไว้ด้วยฝากติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับมี คลิปต่อไปอะไรก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ